มัน มันต้องโง่แค่ไหนเนี่ยถึงถึงทำได้แบบนี้นะเออมันรัฐบาลคือรัฐบาลเนี่ยมันจะเป็นตราบาปแล้วแล้วคนที่จะเป็นตราบาปมากที่สุดคือใครพระเศรษฐา
อืม
เพราะเศรษฐาพอเขาออกจากออกจากทำเนียบรัฐบาลไปแล้วเขาเป็นไปเป็นใครกลับไปเป็นนักธุรกิจเหมือนเดิม
ครับ อืม
ต่อไปนี้เขาไปเดินหน้าไปจะมองหน้าใครไม่ติดเลยถ้าเขาบริหารประเทศชาติพังอ่ะอืม
ครับ
ถ้ามันมีเรื่องทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยเขาจะมองหน้าใครไม่ติดเขาจะไปทำธุรกิจกับใครจะไม่มีใครทำธุรกิจกับเขาเลยเพราะมันจะเป็นตราบาปไงมันจะเป็นแบบเหมือนติดตัวว่าเฮ้ยไอ้นี่มาจากรัฐบาลที่ทุจริตมันมาดีลธุรกิจกับเรามันจะทุจริตกับเราไหมวะ มันจะโปร่งใสกับเราไหมวะมันจะมีธรรมาภิบาลกับเราไหมวะมันจะโกงเราไหมวะอ่าเรื่องเรื่องเป็นอย่างนี้มาดูแนวหน้าการ์ตูนพจน์ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้พี่พจน์เตะหมูเข้าปากหมาเต็มๆเลยพ่อค้าปุ๋ย
อืม อืมครับ อืม
เนี่ยไอหมาตัวนี้มันเป็นพ่อค้าปุ๋ยแลบลิ้นยาวเลยลิ้นของมันคือโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง
อา
ชาวนาสวมงอกมาเลย
ครับ ถูกเตะ <chuckles>
นะ แล้วนี่นะดูถุงเท้าถุงเท้าลายอย่างเงี้ยรู้เลยว่าตีนเนี้ยเป็นของใคร
<laughs> อ๋อ เออ
ถุงเท้าลายสก๊อตอย่างเงี้ยรู้เลย
เออ
นี่ไงเศรษฐาเธอเธอเธอถูกการ์ตูนแนวหน้าเขาว่าอย่างนี้แล้วนะเธอเตะชาวนาเข้าไปในปากหมาเลย
นะ อา หมา
ดูสิพ่อค้าปุ๋ยอืม
ครับ
อันนี้การ์ตูนชิ้นนี้ดีนะอืมเตะหมูเข้าปากหมา
อา ครับ